ป๊าด ซุปบักเขือไข่ต้ม คือเป็นตาแซ่บสิบัดนี้ ยายเฮ็ดไว้ถ่าสาวพร สาวพรออกมานาจ้ามื้อเนี่ย แล่นหน้าแล่นหลัง เมื่อยแฮงหลายจ้ะ หิวข้าวบักแฮง ยายก็ดีคักเนาะ เฮ็ดแนวกินไว้ถ่า กินก่อนเด้อบาดนี้ หิวมาแฮงๆ ก็แซ่บตั๊วล่ะ
เอา สาวพร
เอามาแต่ไสยาย มา มากินข้าว
กินข้าวอิหยัง คือกินจั่งซั้น
ก็กินจั่งซี้ตั๊วยาย
เอ้า ไผพาเฮ็ดแนวนั้น
อันยาย สาวพรไปตรวจสุขภาพประจำปีมา หมอเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่า ให้สาวพรคุมอาหารแหน่
เอ้า
สาวพรน่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดคือเพิ่นบอก
จั่งแม่นปึกคักเนาะ
คุมอาหารตั๊วยาย
เพิ่นบอกคุมอาหาร บ่ได้เฮ็ดแนวนั้น แนวเพิ่นให้เฮ็ดนั่น ให้คุมหวาน ให้คุมมัน ให้คุมเค็ม ให้กินอาหารรสจืด บ่แม่นคุมแนวนั้น
เอ้า ติยาย คุมแนวนั้นติ สาวพรก็ว่าเป็นแนวนี้
จั่งแม่นปึกเนาะ
เอ้า ก็ทันได้เฒ่าเนาะยาย เลยบ่ฮู้
จั่งแม่นบ่จักหยังเนาะ
เฮ้ย จ่มอีกแล้วเนาะยาย
เฮ้ย ฟ้าวกิน ฟ้าวไปเอางัวเข้าคอก ค่ำแลงเห็นบ่นี่ กินจั่งซั้น ยามใดสิอิ่ม ฮอดมื้ออื่นก็บ่อิ่มดอก
จ่มอีกแล้วเนาะยาย
ฟ้าวกิน ปึกคักปึกแน่
<laughs> เรื่องของสาวพรจ้ะ สาวพรแซ่บอีหลีจ้ะ ยายเฮ็ดแซ่บมากเลยจ้ะ อร่อย หวานเจี๊ยะ